ยครัายะโดยาุได้ยเามนแกหน่สองสามสี่ห้าหเ็ปเก้าคนหลายเนาะทุกคนเนาะคนหลายนะ หนึ่งบาทเนาะสาวล้านหนึ่งสลึกเป็นห้าล้านห้าล้านก็ประมาณหมื่นบาทหนึ่งสลึกประมาณหมื่นบาทประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะกาบสบายดีสบายดีสบายดีพีพีพน้องน้องทุกคนเนาะที่บาเข้ามาติดตามซ่องมุกดาสาวเสียงหวงชาแนลเนาะทุกคนมื้อนี้น้องมุกดากะบ มาอยู่ที่ตลาดเ้าเนาะซอบติงมอติบเก่าเนาะทุกคนนี่อยู่ทางด้านหลังของบูดาก็คือเฮามือนี่เน,ะะนาะมีภารกิจก็คือเฮาต้องเอาคำมาขายเนาะทุกคนราคาคำหนีเฮาก็หัวสวงนี้ประมาณบาทหนึ่งแมนประมาณเซาไปล้านเนาะทุกคนแล้วกาหนึ่งสลึงประมาณห้าล้านเนาะและเฮาก็เลยสี่เอาคำมาขายเนาะมือนี่ แต่เฮาก็บลูว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าผู้นบไดอัปเดตมาเปยนเวลา10บมอแล้วซาวปาปมื้อแล้วเนาะทุกคนก็เลยบาสิีลองมาขายเบิงว่ามันสิได้เท่าไดรเนาะก็เลยว่าสีมาขายเนาะทุกคนเนาะกะเดี๋ยวนี้กะเงินเฟอ้อแล้วกะ ต่างๆนานะทุกคนจําเป็นต้องได้ใส้เงินนะทุกคนก็เลยบามาขายเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวฮัไปเปิ้ลนากันอันนี้เมนมุกดาอยู่ทางด้านหน้าของตลาดเซาทุกคนอยู่ทางด้านหน้าของตลาดเซาฟากนั้นก็จะเปลี่ยนแคมทางเลยเนาะเห็นบอกเป็นแคมทางอันทางไปประตูใสฝฟากทางนั้นเมนทางไปประตูใสเนาะทางด้านหน้าอันนี้เดี๋ยวนี้จะเมนทางไปประตูใสยเลย ยางเข้ามาก็เป็นประตูใสเลยตัวนี้เห็นบะเห็นปะประตูใสเห็นไฟหล็มๆปะอ,อันนั้นแหละประตูใสทุกคนื้นนี้กะตื่นเศร้ามากะคิดออกเนาะเสียคำมาขายคำเฮ้ากะบบได้หลายเนาะทุกคนน้อยน้อยเป็นตุ้งหูนนะ้อยๆเนาะเดี๋ยวจักหน่อยกะเอาให้ทุกคนเบิงแล้วกับมาเนาะมาคนเดียวอีกเนาะทุกคนมาคนเดียว สำหรับราคาคำหนีตัวอัปเดตล่าสุดกำเนขึ้นเนาะม่ได้จะขึ้นตอมนี้เนาะนะจะเป็นตัวอัปเดตล่าสุดเนาะสำหรับราคาคำแต่ว่าทาง้านค้คำเนาะยังบทันได้อัปเดตอย่างเถือหลายมือแล้วมีคนเป็นสาวป่ายสามสิบมือแล้วเนาะตั้งแต่วันทีวันทีสาวสองเดือนเดือนสิงหาเนาะตอนนี้กะเป็นวันทีปิดกันยาแล้วเนาะทุกคนกะยังบทันเห็นอัปเดตเถือ่กเลยว่า เอ๊เป็นอย่างคือบอัปเดตว่าย้อนอย่างอ่นนะนะก็ลเลยวบาอืมโอเคเิียามาขายเลยซานอกนี่เิเอวมาขายเลยนะทุกคนคำเฮากับบได้หลายนอแต่เฮาก็ต้องได้ขายนะทุกคนจำเป็นต้องใส้เงินแน่นะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กแดแชร์เป็นกำลังใจให้มุกดาสาวเสียงข่วงในเด้อพี่นอ้องจัง่อยนะเขาจะได้ขึ้นไปนะฮัานคำจะอยู่ทางซัน 3. สามซันสามคง ตลาดเซาเนาะทุกคนห้านคัเขาเนะอยู่ซันสามแต่ว่าจะมีหลายห้านเนาะมีห้านคัมภูวงมีห้านอ่าคัมสีหอมคัมีอย่างมีมีหลายเลยทุกคนทางนั้นก็เนมนตลาดเซาเนาะตลาดเซากะตึกเนะก่าเนาะคือกำลังฮิตใหม่เนาะทุกคนเนาะนี้เดีย๋ยวเขาไปเบึ่งทางในน้ำกัดเนาะเสียด่ายอยู่ในคัมตัวนี้นะนเพราะว่าอันปิ่นเอวยไพ่เพิ่นไห้มาเนาะทุกคนเนาะเอวยไพ่ เพิ่นเอาใหไฮนะนะเอาไ้เป็นเป็นคาคา,อย,าอย่างกับปุกู้เพิ่นแบบใจดีเนาะวันวันเกิดแล้วเพิ่นเอาห้แต่ดดแล้วแต่ว่าโบได้ใส่เนาะทุกคนเพราะว่าหูมุกดากระโบ,บมีตุ้มหูใส่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอาเข้าไปเบิ่งทางด้านในน้ำกันเลยเนาะอันนี้แมนทางด้านหน้าอยู่ตลาดเซาเดอพี่น้องอ่าทางด้านหน้าเนาะอันนั้นก็เป็นลิฟต์ขึ้นไปเนาะเฮาโบขี่ลิฟต์เนาะเฮาย่าน เขาสียางขึ้นไปอยู่ซันสามนะทุกคนนี่ครับของมุดาเห็นปะมุดาขอไข่ก่อนเมนบนะ่เนขายน้ำกันมาเขาสีได้โทไดเนานะขายน้ำกันเ้อพี่น้องเราเข้าไปขายน้ำกันเนาะอันนี้ก็เมนบรรยากาศอยู่ทางด้านนอกของทางตลาดเซาสปินมอนทุกคน คนกัดทยอยมาอยู่เนาะแต่ว่าส่วนหหา่เขาเจ้ากัดสิบไปแถวเซเว่นอีเลเนาะโดยอันเอ้ยอันนี้่นอยู่นี่ตลอดเลยเนาะทุกคนอยู่ตลอดเลยห้านคำก็อยู่ทางสั้นสามเนาะ ประมาณยู่สั้นสามหรือว่าสัน้นสองบุมดากับประจื์ครับกระปุจย่ไหมนะเราไปเปึ่งน้ำกันเนาะันนี้จะเป็นสีแบบเศร้าๆเนาะเพราะว่าคนนหลายมันี้นะคนบหลายเน่ทุกคนเดะอันนี้ก็เมนห้านเชื้อผ้าแถวนี้ก็จะเมนห้านโทรศัพท์นะทุกคน อันนี้น้องมุกดากำลังขึ้นไปเนาะห้านคำนี่หลายห้านนะะทุกคนเนาะไปขายอยู่ห้านได้ดีคนหลายเนาะทุกคนเนาะคนหลายนะ ท่านคำนางรัศมีท่านคำนางรัศมีกบบนี้แล้วคนละมีไอ้ํำบุดไหมโอ้ป่านป่างบุญอีกแล้วท้านคำกระด้เนาะเขาคิดว่าป่างบุญซะดอกกระดายอยู่นะทุกคนเนาะ ร้านคัมแม่เลียนร้านคัมแม่เลียนทุกคนตรงนี้ก็มีเบิดแล้ว์นะทุกคนมีแต่ซ้ำนีเนาะฮั่นครับก <orman> ็ได้ล <weed>. ูกด่ายังบบถามถือว่าน้องโบนัวเขาจะขายอยู่ฮ้านใดดีนะทุกคนแต่ยังบบแน่ใจนะนะบึงก่อนเนาะเพราะว่าเราจะขายอยู่ฮ้านใดดี กราคาเท่าไรคำเขาก็เป็นคำน้อยๆนะทุกคน <c oughs> เดี๋ยวเราไปเบ่งน้ำกันเนาะไปห้าในดีกว่าคิดก่อนอันนี้เนาะทุกคนแบบเปิ่นบัชิแน่นะเลยว่าเฮ็ดไห้แบบว่าผลหลายแหงเนาะทุกคนแต่บางมือกะเมื่อนเขาเยาะเข่ากัดนนะก็หลายอยู่เลยก็หลายแหงเลมอนี้ก็หลายอยู่เนาะทุกคน ไปดูน้ำกังตัวภารกิจขายคำวันนี้ นั่งกอนนะทุกคนนัง่งค่ะกอนแบสหนึงเพราะว่าตอนนี้คนหลายเหยจึงที่เข้าไปนะทุกคนขายคองขายหรอโดยรับองในดยเราเลยรวยรับของนักตก่นี่นะทุกคนเป็นล็อกล็อกขายคอ,อ,อง นะตอนนี้มมกดาก,ก็กำลังมารอถ่าเข้าคิวในการที่จะขายคำของเหาเนะาะโมฮูจะได้เท่าไหร่เนาะมาเบิ่งน้ำกันเลย คิวค้นไข่คัมกัะไลหลาย,ลายทุกคนได้ยืนรอถ่าเนาะนี่มูดาก็าให้เพิ่นเบิงเพิ่นกกำลังมาเบิงเนาะทุกคนเนาะแต่บรรลุค่าเพิ่นกันหลแน่นะทุกคนเลยว่าเฮาก็ได้ถ่าเนาะทุกคนมาเบิงน้ำกันเพิ่นกระซิเบิงแล้วก็เพิ่นกระิแยงเพิ่กระซิมีอันซองเบิ้งนะทุกคนว่าคัมเฮาเป็นแลดายเมนเทบวงดูแลดหรเลยหรืออียงจังใดนะทุกคน เพื่อนกะซีเนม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 เนาะแต่ว่าเพื่อนบุเน์ใจเนาะเพื่อน,น,นเลยถามเขาว่าคำซื้ออยประสานมุกดากระโบ้เพราะว่าไอ้ไพ่เอาให้อันนั้นเนาะแล้วเพื่อนก็เอาไปเข่ากองอย่างบุกอันเป็นกองใหญ่ๆนะทุกคนเพื่อนเอาไปเข่ากองใหญ่ๆหั่นแล้วคะแล้วเพื่อนก็จึงเอาออกมาแล้วเพื่อนจึงให้ราคาเหาออันนี้ก็เมนอันบรรยากาศ ກารขາຍຄໍາເຮົາເນາະເພິ່ນກໍຊິຖາມເຮົາວ່າອັນໄດ້ບໍ່ອັນຂາຍບໍ່ວ່າຊັ້ນເນາະເຮົາກວ່າຂາຍ จากนั้นเนเพื่อนก็จะเอาคำเฮาเอาไปเมียน,นยทุกคนเพื่อนจะถามซื้อเบอร์โทร้วก็เพื่อนก็จะเอาคำไปเมียนไปใส่ถุงเมียนเนาะหลังจากใส่ถุงเมียนเพื่อนก็สิไปเอาเงินมาให้เฮาเนาะเพื่อนจะจ่ายเป็นแต่เงินสดอย่างเดียวเลยเนาะทุกคนอยู่อยู่ในนี้เนเาะเฮากะทารับเงินกันเลยเนาะทุกคน ่วนนี้กองกระสิแกแวงแวงแนเดอทุกคนสิวินหัวแน่เพราะว่ามุดาต้องนับเงินเนาะทุกคนคนขายไปแล้วก็ันถามแล้วกขายเลยเนาะบ่ได้ถามหลายนานเพราะว่ามันใจน้านี้เนาะนําคำจูงวงทุกคนค่ะฝังนั้นก็จะมีนี้หลายอยู่เลยดฟนนี่นี้หลายอยู่ทุกคน,คนเลยบห็น มีต่างมานะมันีหลายมีแบบให้โดนตอนลุงด้วยมีแบบย่านกะไรเรือนขายแล้วได้เงินแล้วกลับบ้านกันท่านใดที่เป็นแต่ย่านแต่ว่ามันเป็นยุ่งๆๆๆสามหุนสามหุนสามหุนสองล้านสีส่แสน 55, ห้าสิบห้าพันทุกคนชิได้กลับเป็นนักเงินดู่นเดือนเนาะที่ก็น,นับแล้วแต้ว่าเจ้าบระเทายคลิปวิดีโอหลายเนาะก็เลยรัหลักทายซื้อ,อได้ขค่ะนะไอ่ชิได้แบบซอกไปลักนักเงินก็เนื้อเงินสองล้านทุกคนสองล้านเทียบเส่เงินบาทประมาณ สี่พันบาทเออประมาณประมาณยู่สี่พันบาทเนาะทุกคนเนาะสี่พันห้าพันค่ะห้าหกสามสิบบอรเนาะสี่พันหะ้าร้อยบาทประมาณสี่พันห้าร้อยบาทประมาณนี้เนาะทุกคนนะเนาะเงินเที่ยวได้มาอนี่เนะราแลกกับคร้งสามหุ่นเนาะทุกคนเนาะอะขายไปเยอะม้อยแล้วราคาคร้ำกับหนึ่งบาทประมาณสาวสาวล้านเนาะทุกคนเนาะ <uge ot> okay, okay. ฟ่งนี้ก็จะขม่มากไมเนาะทุกคนมากไม่ได้หลายฟางนี้ละาันหนึ่งบาทฮันนอหนึ่งบาทฮันนอซาวล้านหนึ่งสลึงเม็นหา้หาล้านห้าล้านก็ประมาณหมื่นบาทหนึ่งสลึงประมาณหมื่นบาทประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ<ส><ญ>ทุกคนนับเมื่อกี้กันยังไม่ทันได้นับอันหมดมือซ้ำนี่ เราขายมาสามหุ้นนะทุกคนเนาะสามหุ้นละแม่ส่งแสนสี่สิบห้าพันกีบนะทุกคนเนาะเออเพื่แม่ส่งแสนเคยจับตีงเงินแสนแล้วบ่สองล้านสี่สิบห้าพันกีบเจอทุกคนนี่ีดามานับคืนใหม่เนาะเมื่อกี้ก็น,นับแล้วหอบหนึ่งแต่ว,ว,ว่าเพิ่นห่ห้ถ่ายวิดีโอหลนยปันได้เนาะอยู่ทางห้าเพื้น ก็เลยว่าทายมาให้ทุกคนเบิ่งน้อยหนึ่งเรามานับนำกันอ๋อได้จับเงินล้านเนาะสองล้านทุกคน,นเรามานับนำกันเลยครบบรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอดีล้านหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะแล้วก่ะตัวนี้หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอดีพอดีไปส่งล้านเนาะคำน้อยๆนะทุกคนนะสามหุ้นส่งล้านแล้วนะทุกคนครบแล้วเอามานับตัวตะป่านมาหนึ่งสองสามสี่ห้าส่งล้านห้าแสนเบอร์ประเดี๋หนึ่งสอง สามสี่ห้าสองล้านห้าแสนกับห้าพันเมื่อกี้คือว่าห้าสิบห้าทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าสองล้านห้าแสนกับห้าพันโบนันห้าแสนอันห้าสิบห้าเนาะห้าแสนกับห้าพันกีบเนาะทุกคน,นเขาได้มาครบแล้วต 2, 000, อนนี้สองล้านเนาะทุกคนได้เงินครบแล้วทุกคน คลิปนี้เนาะใส้จ่ายช่วงนี้เงินแหงอันฟ้นเงินแหงอัน,น,นเนาะตัวไล้ประหยัดประหยอมแนวมุกดาก็ได้ตัวไล้ไปขายค้ำม่ไหมทุกคนเนาะขายค้ำเอาเงินมาใสมาจา่ายระวังเงินเฮากะบนม่มีใสมีจ่ายนั้นทุกคนสู้ๆไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้มุกดาจะได้ลาทุกคนไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน ฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, ให้มุกดาได้เด้อบ๊ายบาย